ไม่เอาเลือด
ก็เขาเป็นเก่าเลยไง
<laughs> เอา <laughs> วิเกียนพริกดิบ <laughs> ครับบ่ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC น้องนาวินทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะเอากับน้องนาวินครับน้อยๆภัทรวดี Channel นะครับผม
Channel นะคะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะคะ
ฝาก
พี่น้องจ๋าอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อ
ครับผมฝากเพจ Facebook เพิ่นนำเด้อหนุ่ยภัทรวดีแฟนเพจครับ YouTube
นุ้ยภัทรวดี
หนุ่ย
Channel นะคะ
ลงได้จักคลิปล่ะ
สองคลิปค่ะพี่น้องจ๋า
เพจก็ 2คลิป YouTube ก็2คลิปมื้อนี้เฮาได้หยัง
วันนี้ได้นึ่งปลาหมึกค่ะพี่น้องจ๋านึ่งปลาหมึกกระดองนะคะ
หนึ่ง
พี่น้อง
แม่นครับมื้อนี้นาวินครับ ผู้สาวกันละ <laughs> ได้อันนี้ครับผมพี่น้องได้ครับเอ๋ยหน่อยนะครับมื้อนี้ได้หมึกกระดองพี่น้องหนึ่งหมึกกระดองใส่อันนี้อู้มันมีหลายหลายนะครับ
แม่งมีกะหลายแน่จ้ะพี่น้องจ๋ากะสิไล
ใส่หนึ่งใส่สีผสมอาหารเฮาเฮ็ดเอง
ขั้นหัว
ปึ๊บนี่ ปึ๊บ
โอ้ยโคกันใหญ่พี่น้องสะใจดี
<laughs> ตำเองได้พี่น้อง มาเด้อครับผมมากินอากาศเด้อครับพี่น้องเตรียมกับข้าวกับน้ำมาเด้อครับผม
ค่ะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะคะพี่น้อง
แม่นบรรยากาศเย็นดีเนาะเธอเนาะ
มื้อนี้เฮาเปลี่ยนบรรยากาศได้พี่น้องจ๋ามาถ่าย
นะ
บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง
<laughs> บรรยากาศทุ่งนาเนาะเธอเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นไงบ้านเขาบรรยากาศดีบ่
โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้องกลางคืนมากะสิร่มแน่นะคะ พี่น้องจ๋า
เอาคือบ่ว่าจังซั่นเอาเธอบรรยากาศบ้านเขาดีบ่เออกับบ้านเธอก็คือกันกับบ้านเขานั่นล่ะ
ก็คือกันนั่นบ่ล่ะ
สนาจะมาถามกันบ่แนวนี้
ก็เหมือนกันค่ะ
แม่นครับมาพี่น้องบรรยากาศทุ่งนานาวินนะครับสวยๆบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินมาให้หน่วยชิมกันเลยนะครับคำแรกเจ้าเอาเลย
ค่ะ
ตำน้ำยำพี่น้อง
ใส่มือเลยค่ะพี่น้องจ๋า
เอาไม่ใช้มือแล้วจะใช้อะไร
ใส่บ่วง
อะไรบ่วงข้าวหน้าข้าวหลังเราพูดภาษาอีสานกับน้องนาวินเด้อ
เขาหน้าเขาหลังพูดภาษาไทยกับเขานะ <laughs> งง งง
มาพี่น้อง
งง มาจากพี่น้องจ๋าแซวน้ำกันจ้า ค่ะพี่น้อง
ฮักได้หลาย โอ้คือเผ็ดจ้ะ
อืม
เผ็ด
จืดจานไปเลยเหรอ อืม
เจ้าละให้มาพริกหลายเผ็ด
พอดีอะพี่น้องครับ หัวตัวใหญ่ๆพี่น้องซื้อมากกับตัวใหญ่นะคะ พี่น้องคะพอนี่เอามานึ่งแล้วมันหด <laughs>
นาวินกับไข่ลูกไม้นะครับผมพี่น้องว่านี่นาวินไข่เบิดมือมันนี่กับไข่แต่เสามา ก็เลยหน่อยละปัวเสร็จรูปน้ำเอากัน เกือบบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมมื้อนี้เป็นไข่
ไข่สองมือพี่น้อง
บ่ธรรมดา
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็อยากอ่อนแอแน่นะคะพี่น้อง ได้เบิ่งกันเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็เบิ่งกัน ที่เพิ่นที่โตพี่น้องจ้า น้องมะนาวขมปะ
เพิ่นบ่
ไม่กิน
เพิ่นมองข้าม
ไม่ได้
อย่าขายเหรอ ไม่ขมมาก
ได้อยู่ไม่ขมมาก
ขอกินตัวบ่ถือมาพริกเด้อเผ็ดหลาย
พี่น้องจ๋า อีหยังกระเทินเนี่ย
เขาเอิ้นเหิงเขาเอิ้นหยังว่าผักเขาหยังผักโตกหรือหยังล่ะเขาแนวฮ้อง
ผ้าขาวหวาย ผ้าขาวหวายจ้ะพี่น้องของแม่จ๋าแม่จ๋าซื้อไว้แม่นบ่
แต่สมัยพ่อใหญ่เพิ่นได้นี่เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นซื้อไว้
พี่น้อง
บ่มีหาซื้อยากแฮง
เพราะว่ามันเป็นสมัยของปู่ของย่านะคะพี่น้อง
แม่น
มันดน
ถ้าซื้อก็สิบ่ได้ของดีคือสมัยตะกี้
เมื่อวานเนี่ยเขาขึ้นไปเทิงเฮือนค่ะพี่น้อง
ไปเห็นพอดี
เห็นพอดีก็เลยเอามาถ่ายคลิปนำค่ะพี่น้องเอาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำ แม่งมีไปไสหมดแล้วเนาะ
มันมีหลายหลายครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสค่ะพี่น้อง แม่นบ่เธอ
หืม
ใช่ไหม
ผักอะไร
ผักสลัดอะไรนั่นเนี่ย
หืม
ผักสลัด
ผักสลัดผักสลัดอันนั้น
คอสไหม
เขาเอิ้นผักสลัด ควะนั่นล่ะ ผักกรอบ อะไรเข้าตา ตาคืออะไรตัว ตาคืออะไร
ผัวของยายค่ะ
โอ้คือเก่งแต่นอ
เก่งไหมตบมือให้หน่อย <laughs> พี่น้องตัวใหญ่ค่ะค่ะตัวเนี้ย น้ำจิ้มเฮาใส่พริกขี้หนูค่ะพี่น้องมันก็เลยอยากเผ็ดแหน่จักหน่อยนึง เบื้องหลังท่านผู้ชมเฮากะ น้องหมาน้องแมวค่ะพี่น้อง เต็มเถียง นั่นไล่รถแล้วพี่น้องไล่รถแล้ว นั่น
อยู่หน้านาวิน
ว่าจะ
<laughs> เลี้ยงหลายโตพี่น้องเทิงหมาหมานี่สองแมวนี่สี่ห้าหกเจ็ดโต
แมว7ตัวพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงให้แน่แมวน้อย4ตัวค่ะพี่น้องจ๋า
นาวินเลี้ยงไว้เป็นหมู่ครับ มันยามคนมาอยู่เถียงหมากับพ่อได้เฮา เฝ้าสิ่งเฝ้าของเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่หน้าเฮา
ปกติเฮาสิมีหมา4ตัวค่ะพี่น้อง ตายแล้ว2มันเป็นโรค บ่รู้มันเป็นหยัง อาการเพิ่นก็บ่กินข้าวกินน้ำนะเธอเนาะ มันเหงาค่ะพี่น้องจ๋า บ่กินข้าว บ่กินข้าวมื้อหนึ่งมื้อที่สองที่สามมาก็
เสียชีวิต
ไปเลยเอาไปฟังค่ะพี่น้องจ๋าแต่อีตนความใหญ่หมาน้อยกำลังความใหญ่2ตัว ปลาหมึกกรอบดีนุ่ม กรอบแล้วก็นุ่มบ่หยาบค่ะพี่น้อง ปลาหมึกบ่หยาบ
เพิ่นย่างขายในตลาดแพงแท้เด้
นอนเถียงนำกันค่ะพี่น้องนอนอยู่นำกันสองเฒ่านี่ล่ะ บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วค่ะพี่น้อง
อันนี้ อ๋อวินสิเว้าหยังสู่ฟัง
บ่ฟังนะ
เป็นหยัง <laughs> เป็นหยังคือบ่ฟัง
บ่อยากฟัง
เอา อันบ้านเขาบ้านเจ้าอันเป็นคือบ้านข่อยบ่
คือกันเป็นหยัง
บ่ บ่ บ้านเจ้าอันเป็นคือบ้านข่อยบ่
เป็นหยังล่ะ
อะไร
เป็นอะไรล่ะ
คนบ้านข่อยนี่เนาะ <laughs> ตื่นเช้ามาแล้วมื่นตาโลด
<laughs>
พี่ลึกบ่ ย่างโดดเด้ ลุกขึ้นได้นี่ย่างมื่นตาย่างเลยเด้
ตื่นเช้ามามือตาย่างเลย
ใช่แล้ว
ป๊าดไทบ้านเจ้าคือสุดยอดแท้ไทบ้านข่อยนี่บ่เป็นเดะ
แม่นไทบ้านเจ้าเป็นจั่งใด
หลับตาซะก่อนแล้วก็มืนตา
เป็นหยังบัดนี้
แล้วก็ย่างตั่วเนาะ
เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังแล้ว
โอ้ย
สิสอเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ
สอแหน่
สอเฮ็ดหยัง
สอซื่อๆ
ห่วย
เผ็ดหลายพี่น้องบ่สู้ครับ
หมักมาละขม
เอ้ออืม
อร่อย อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากพี่น้อง ครับ
ทางบ้านเจ้า เขาปลูกมันปลูก ข้าวอยู่ทางนี้บ่ นครพนมบ้านเจ้า
อยู่บ้านเหรอจ๊ะ อยู่บ้านนี่สิปลูกสวนยางจ้ะ ปลูกสวนยางเฮ็ดข้าว แต่ว่ามันบ่ค่อยปลูกจ้ะ บ่ค่อยปลูกมันอยู่ทางพี้เดะพี่น้อง ทางพู้นสิเน้นสวนยางหลายนะคะ ทางบ้านนุ้ยนะคะ
สวนยางแล้วก็อิหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันล่ะจ้ะ
สวนยางเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อื้อหือ
บ่สู้ละเผ็ดคัก
แซ่บจ้ะพี่น้อง
จักหน่อยเพิ่นก็สิทางนาข้อยก็สิหว่านข้าวหว่านน้ำเด้บาดนี้ จักหน่อยก็ข้าวเกิดก็มีปูมีปลามีนามีน้ำบัดนี้ อุดมสมบูรณ์เป็นตาอยู่แท้เดะ
เดี๋ยวหม้องที่เรานั่งก็สิเป็น
เป็นข้าว
เขานะคะพี่น้อง ทางหลังเราอะมาถ่ายมาก็สิเป็นเขียวชอุ่มค่ะพี่น้อง เป็นตาอยู่คือหยังเนี่ย
เป็นข้าวทั้งเบิด นะ อีกคนละคำเอาคนละเครื่องนี่ เอา
เขาป้อนเธอ เธอป้อนเขาได้ไหม
บ่
เอา
ยำเลย
ซุมื้อนี้บ่สวีทวีดว้าวนะเนาะ
เดี๋ยว ตะกี้ตีมาพริกอีเขาค้อน <laughs> เอามาเขาแอกแอก ไม่เอาเลือด
ก็เขาเป็นเก่าเลยไง
<laughs> เอา <laughs> นี่เกี่ยงพริกดิบ <laughs> แซ่บบ่
ยกโป๊ะให้เลยพี่น้องจ๋าแซ่บ
แซ่บครับผมวันนี้บ่าวนาวินกับสาวหนุ่ย <laughs> เอาหมึกกระดองย่ำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์น้องนาวินนำเด้อครับฝากไปน้อมอมอดอมกอดพี่น้องนำเด้อครับ ฝาก ช่องหนุ่ยภัทรวดี Channel ฝากเพจ Facebook ภัทรวดี Channel นำเด้อพี่น้องเฮ็ดไปสองคนเฮาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะจักหน่อยอันนี้เฮ็ดห้องแล้วหยังแล้วก็น้อยก็สิได้มาทั้งอยู่บ้าน เฮ็ดงาน TikTok นะครับนาวินก็สิส่วนหลานแหน่ส่วนไอ้แหน่ส่วนตุ้ยแหน่ส่วนไอ้ไม้แหน่ มาเฮ็ดคือทางไอ้เซียนลัง ทั้งพวกไอ้อ้ายเพิ่นเฮ็ดสร้างเสียงรอยยิ้มหาอยู่หากิน นาวินก็สิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องรอติดตามชมไปเรื่อยๆเลยครับ นาวินก็สิเอากับข้าวมาฝากพี่ฝากน้อง กินแซ่บๆ โซพี่โซน้องนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย